สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ HobbitBike วิภาวดี 12 งามวงวาน 54 นะครับ วันนี้เรามารีโปรโมชั่น Ducati V4S ปีคศ 2019 กันเลย ตัวนี้เป็น gen ที่ 1 ต้องบอกว่าทำไมเราถึงรีโปรโมชั่น อย่างแรกเลยเนี่ย รถเราเนี่ยอยู่ค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็อย่างที่ 2 เลยเนี่ย เราอยากลูกค้าเนี่ย ได้สิ่งดีๆ กลับไปบ้าง ถ้าซื้อรถในราคาที่ 700,000 ต้นๆ กลางๆ เนี่ยนะครับ บางคนซื้อรถไม่ว่าจากที่ไหนก็แล้วแต่ ก็จะได้แค่รถกับการ service นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยร้านผมเนี่ยในเมื่อคุณซื้อรถแพงแล้วเนี่ยรถมันค่อนข้างที่จะแรงม้าสูงเนี่ยผมอยากให้คุณมีอุปกรณ์ safety นะครับก็คือออกรถคันนี้ผมบอกเลยว่าของแถมผมจัดให้อย่างเต็มที่นะครับ นั่นก็คือผมจะมี budget ให้คุณ 50,000 บาทออกคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกเงื่อนไขนะว่าทำยังไงถึงจะได้เงื่อนไขนี้ มี budget ให้คุณ 50,000 บาท ผมจะพาท่านไปเลือกที่ฮาชิไรเดอร์ช็อปแถวแถววัดเสมียนนารีหรือเส้นวิภาวดีนะครับ ร้านนี้จะเป็นช็อปใหญ่มาก มันจะมี AGV ก็มีอาราอิก็มีชาร์กก็มี คือหมวกทุกแบรนด์มีหมดเลย ลูกค้าที่มาซื้อรถคันนี้ คุณจะได้รถไป 1 คัน ได้หมวกกันน็อก ได้ไอโม่หนึ่งใบนะครับ แล้วก็คุณจะได้ถุงมืออย่างดีกลับบ้านนะครับ แล้วก็ถ้างบ 50,000 บาทเหลือนะครับ คุณจะได้เสื้อการ์ดด้วย หรือว่าคุณจะ adapt ไปซื้อ GoPro ใส่ หรือคุณจะไปซื้อรองเท้าด้วย คือไม่ได้ได้รถกลับบ้านอย่างเดียวนะ ที่เราอ่ะคุณซื้อรถ คุณได้หมวกกันน็อกหลักเกือบ 50,000 กลับบ้านเสื้อการ์ดถุงมือนะครับ หรือบางคนไม่อยากได้อะไรเลย อยากได้เงิน 50,000 บาท ผมโอนให้นะเวลานั้นเลยที่ไฟแนนซ์ผ่านนะครับ หรือว่าใครที่อยากได้ทอง 1 บาทเราก็จัดให้ได้ หรือว่าใครอยากให้เราผ่อนให้ 3 งวด ก็จัดให้ได้นะครับผมโปรนี้ก็คือโปรลูกค้าที่มีเครดิตหน่อยอย่างแรกเลยเนี่ย เงินเดือนควรจะ 45,000 บาทเป็นต้นไปนะครับ อายุงาน 3 เดือนเป็นต้นไปนะ แล้วก็อายุ 21 บวกนะครับผมมีสลิปเงินเดือน แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนแค่นี้คุณออก V4S สีเงาเงาๆสวยๆ คันนี้ได้เลย ก็ราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่ 690,000 บาท ถ้าจะเป็นสำหรับเงินสดเนี่ย เราจะไม่ได้แถมโปรโมชั่นพวกนั้นเลย แต่ถ้าคุณมาออกรถจบที่ 15%นะครับ ก็จะอยู่ที่ 700,000 หน่อยๆนะครับ ก็คุณก็จะได้สิ่งของแถมพวกนั้นไป หรือว่าคุณอยากได้อะไรในงบ 50,000 หรือจะเป็นเงินสดไปคิดเองไปทำธุรกิจเอง และมีบิ๊กไบค์ด้วย บอกได้เลยว่าเราจัดให้ได้หมดนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะ ต่อไปก็จะเป็นอู่ที่ผมพา V4 คันนี้ไป service หลายๆ คนไปออกรถที่นั่นที่นู่นที่นี่เราอาจจะไม่รู้ว่าที่ร้านเขาเนี่ย service อะไรให้บ้าง service ที่ไหนเขาจะไม่มีเป็นรีวิวที่เรามาทำในขนาดนี้อยากจะบอกว่าคือร้านเราเนี่ยในเมื่อเราขายรถเนี่ยราคา 600,000 ไปปลายๆเนี่ย ลูกค้าควรที่จะทราบประวัติหน่อยก็ยังดี ลูกค้าควรที่จะมีของแถมไปหน่อยก็ยังดี แล้วก็ลูกค้าควรที่จะรู้ว่าอู่ที่เรานำไป service อ่ะเป็นอู่อะไรบ้างอู่ที่เราไป service นะครับเป็นอู่โกกาลาดห้วยขวางนะครับผมอู่เนี้ยจะเป็นอู่ที่ทำดูคาติโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็จะมี คอมพิวเตอร์เสียบเช็คอาการด้วยสมมติว่าคุณขับ VV4 เนี่ยขับไปไฟเครื่องโชว์ปุ๊บเนี่ย เอารถเข้าไปที่อู่เสียบคอมปุ๊บรู้เลยว่ารถคันนี้เป็นอะไรหัวเทียนบอดกำลังอัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเรามีสต็อกอะไหล่พร้อมให้ลูกค้าแล้วก็มีรับประกันให้ด้วย 1 เดือนสำหรับคนที่มีปัญหานะครับ รับประกัน 1 เดือนเนี่ยจะเป็นการรับประกันเครื่องยนต์ไม่รวมผ้าเบรกหมดไม่ได้รับประกันนะ แบตเตอรี่หมดไม่ได้รับประกันนะครับเราจะรับประกันให้แค่เครื่องยนต์ขับไปหัวเทียนบอด ขับไปคลัตช์ลื่นอย่างเงี้ยเรารับผิดชอบให้นะครับรถคันนี้วิ่ง 21,000 นิดนิดกิโลแล้วแต่ว่าสภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับเพราะว่าในตอนที่เราเอารถมาเนี่ยเราอย่างที่บอกหลายๆคลิปเลยเราจะมีการดูแลเรื่องสีให้ดีนะครับก็คือเราจะใช้ผลิตภัณฑ์เมกไวในการดูแลสีของเขาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น step ที่ 1 คือการ step wash ก็คือเราจะทำการเนี่ยฉีดโฟมอัดเข้าไปเลยนะครับทั้งคัน step ที่1นะพอฉีดโฟมเสร็จปุ๊บทิ้งให้คราบโฟมของเมกไว Wash Go Class เนี่ยทำการเกาะคราบออกมาก่อนพอเมกไวเนี่ยมันกัดคราบออกมาแล้วใช่ไหมเราเอาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอ่ะปรับแบบเฉียงครับเพื่อไล่ฟองออกพอไล่ฟองออกใช่ไหมขั้นตอนต่อไปเราจะฉีดโฟมเข้าไปซ้ำอีกพอฉีดโฟมเข้าไปซ้ำอีกนะครับแล้วเราก็จะมีถุงมือนะครับแล้วก็ใส่ถุงมือเมกไวขยำขยำขยำในฟองน้ำถังแล้วก็ล้างทั้งคันโดยถุงมือเนี่ยเป็นขนแกะอย่างดีไม่ทำให้เกิดรอยขนแมวนะครับสีคันนี้ค่อนข้างจะสวยมากสวยสดมากๆนะครับเป็นเจ้าของแค่มือเดียวนะครับรถคันนี้เจ้าของมือเดียวแล้วก็เจ้าของดูแลดีนะครับยางหน้ายางหลังเนี่ยทำการเปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือดอกเนี่ยยังนิ่มๆอยู่เลยไม่แข็งนะครับผมก็ตัวรถสีเนี่ยเราทำการเคลือบสีให้ล้างสีเสร็จเรียบร้อย เคลือบสีด้วยผลิตภัณฑ์เมกไวนะครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์เมกไว เคลือบนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เมกไวตัวสุดท้ายที่เราจะเคลือบเสร็จ เปิดแอร์เลยนะเคลือบเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าเนี่ยผ้าที่เป็นของผ้าเมกไวทุกอย่างใช้ผ้าเมกไวหมดผ้าล้างรถเนี่ยเวลาเรา wash เนี่ยเราจะมี 2 อันนะครับก็คือ wash ส่วนบนที่เป็นชุดสีแล้วก็จะ wash ส่วนที่มันเป็นต้องโดนฝุ่นโดนอะไรเงี้ยถ้าเราใช้ผ้าผืนเดียวลูบล้างทั้งคันก็บอกว่าขนแมวมันก็เพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่แล้วก็พิถีพิถันในการล้างการดูแลรถคันหนึ่งที่เรารับมาขายแล้วยิ่งรถคันอย่างเงี้ยราคามัน 600,000 700,000 เนี่ยเราจะทำแบบมั่วๆซั่วๆไม่ได้นะเพราะว่าลูกค้าที่เอาไปจะผิดหวังกับรถไม่ได้นะครับน้ำหล่อยงน้ำหล่อเย็นอะไรเงี้ยเราดูแลให้เรียบร้อยแล้วเรื่องการขัดสีเคลือบสีเนี่ยเราทำอย่างดีมีหลายขั้นตอนขั้นตอนสุดท้ายของการเคลือบสีของรถคันนี้จะเป็นการเคลือบสีที่เป็นชิ้นพลาสติกต่างๆจะเคลือบพวกนี้ไปนะครับโดยผลิตภัณฑ์ที่เคลือบเนี่ยเราจะใช้ซิลิโคนสเปรย์ยี่ห้อของบอสนี่นะครับ ก็จะทำการฉีดตามจุดตรงนี้นะครับต้องให้เครื่องเย็นๆก่อนนะเคลือบตอนร้อนไม่ได้นะก็ล้างเสร็จเคลือบสีเสร็จก็จะฉีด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 เข้าไปนะครับทิ้งไว้ในห้องแอร์ประมาณ5นาทีแล้วก็ใช้ผ้าอีก1เซตนะครับทำการล้างเช็ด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 ให้มันแห้งสีพวกนี้จะเกิดการเงางามและด้วยความที่มันเป็น ซิลิโคนสเปรย์เนี่ยเวลาที่รถเราไปออกแดดหรือต้องโดนแดดโดนฝนนะครับ สีจะไม่ซีดเลยเพราะว่าซิลิโคนสเปรย์เขาจะเคลือบเป็นชั้นฟิล์มให้รถคันนี้ผมจอดไว้ในออฟฟิศแล้วก็เปิดแอร์ให้ตลอด 24 ชั่วโมง สีเขาเลยดูดีตลอด แล้วก็ตำแหน่งท่า position ที่มันนั่งเนี่ยมันต้องใช้การก้มมากนะครับ ก้มมากแล้วก็เบาะที่ค่อนข้างสูง ถ้าคนที่ไม่เคยขับรถอะไรอย่างเงี้ยมาเลยอย่างแรกเลยอ่ะคือจะต้องล้มแปะ เพราะว่าขาด้วยความตำแหน่งที่ว่ามันสูงจัด แล้วก็ตัวที่มันก้มเราไม่เคยคุ้นชินกับตำแหน่ง position นอนขับอย่างนี้มาก่อนนะครับ ก็ควรที่จะลงเรียนคอร์สก่อน หรือเคยมี Ducati หรือเคยมี Ducati หรือมีบิ๊กไบค์รุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ย 400 ซีซีที่เป็นท่านั่งสปอร์ตมาก่อนนะครับ ท่านจะค่อยข้างคุ้นชิน แล้วก็เรียนรู้รถได้ไว แต่ถ้าไม่เคยขับมาเลยเนี่ย ต้องบอกว่ามันขับยากมากนะครับ อันนี้ควรที่จะมี ประสบการณ์นิดนึงมาถึงเลยขับไม่ได้นะครับ ก็สำหรับคนที่เคยขับมาแล้วรถ V4 ขับ ถ้าคุณมีประสบการณ์แล้วนะบอกเลยคุณมาขับ V4 เป็นรถที่ขับง่ายมากๆ ในเมืองขับได้ค่อนข้างง่ายมากๆ ด้วยความที่ว่ารถเนี่ยมันมีช่วงล่างนะครับที่เป็นไฟฟ้ามาให้แต่กำเนิดเลย V4 ตัวเริ่มต้นเนี่ยจำเป็น manual นะเป็นช่วงล่าง manual ก็คือจะมีโช้คหน้า Öhlins แต่ว่ามันเป็น manual แล้วก็โช้คหลังที่เป็น manual นะครับ แต่ว่าพอมาเป็น V4S เนี่ยขยับคือเพิ่มมาอีกหลายแสนเนี่ย ท่านจะได้เบรก Brembo Stylema หรือ Brembo อะไรจำชื่อมันไม่ได้ Stylema Stylema โอเค ประมาณนี้นะครับ ท่านจะได้ Brembo Stylema นะครับ ได้โช้ค Öhlins นะครับ แล้วก็เป็นโช้ค Öhlins ไฟฟ้าที่มันจะ adjust ขับให้คุณอัตโนมัติตลอดเวลา ถ้าคุณขับช้าโช้คก็จะปรับให้คุณนุ่มๆ ก็คือขับสบายๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใช้ความเร็วสูง โช้คจะแข็งโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นโช้คไฟฟ้าทำให้การขับขี่เนี่ย สนุกสะดวกแต่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เพราะอย่างที่บอกว่าสปอร์ตอ่ะมันก้มมากนะครับ มันจะดูหล่อ แต่ถ้าคุณขับในเมืองร้อนๆเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเมื่อยเลย แต่คนอื่นเห็นคุณโอเคมันหล่อมาก แต่คือคนที่ขับแบบแม่งโคตรร้อนนะครับ จะบอกให้ต้องคือรถคันนี้ถามว่าเหมาะสำหรับขับทุกวันได้ไหม มันขับทุกวันได้ ถ้าคุณมีความอดทน คุณไม่เมื่อยหลัง คุณทนความร้อนขาได้ คุณขับไปได้เลยทุกวัน แต่ว่าเชื่อเหอะ เอาไปแรกๆอาจจะขับได้ แต่พอนานๆไปโอเค อาจจะเอาไปออกทริป หรือว่าอาจจะขับ Sunday Riding วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงเย็นไปทานข้าวกับเพื่อน ตอนกลางคืนรถสามารถที่จะทำได้ขับได้หล่อๆเลยนะครับ รถคันนี้มากับ book ทั้งหมด 3 เล่ม Panigale V4S นะครับ ก็จะเป็น book ที่เป็นภาษาไทย แล้วก็จะเป็น book ที่เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมี book คู่มือนะครับ คันนี้ทำการ service มาให้เรียบร้อยแล้วจากศูนย์ แล้วก็มีกุญแจทั้งหมด 2 ดอกนะครับ นี่เลยมีกุญแจทั้งหมด 2 ดอกก็คือเนี่ย เอามาเนี่ยมีครบเลย คือคุณได้ครบเลย เจ้าของแค่มือเดียวเท่านั้นเอง รถไม่เคยยกล้อ ไม่เคยล้มนะครับ แล้วก็ไม่เคยชน เปลี่ยนยางหน้าหลังเป็น Pirelli Rosso Corsa ให้แล้วนะครับ Super Corsa ให้เรียบร้อยนะครับผมก็สีค่อนข้างสดอย่างที่บอกเรารักษาสีมาให้ดีมาก รถคันนี้พร้อมขับขี่เลย ก็ของแถมเรียกได้ว่าจัดเต็มให้เหมือนเดิมนะครับ สเปครถนะครับ 214 แรงม้า เยอะมากๆนะครับ เป็น V4 แล้วเครื่องเป็น 4 สูบนะครับ 214 แรงม้าที่ 8,250 รอบต่อนาที รถคันนี้น้ำหนัก dry weight นะ 195 กิโล คือมันเบามากเบาประมาณ R1 นะครับ แต่ว่า CC เนี่ยแม่งโดดไป1,100 และ 1,103 CC เบาะ 830 ผมสูง 160 เซนติเมตร ก็เดี๋ยวคร่อมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่คือส่วนสูง 160 เซนนะครับ เอาผมเป็นบรรทัดฐานได้เลย บางคนถาม 165 ได้ไหม170สูงขับได้ไหมผมอะ160 ผมขับได้ในเมืองผมก็ขับได้นะครับ มุดได้สบายเลยนะครับ เนี่ยรถมันเบามากนะครับผม ลงสองข้าง บัลเล่เลย แต่ได้ บัลเล่เลยนะครับ แตะถึงนี่เลย รถเบามากนะครับ รถค่อนข้างที่จะเบาเลยแหละ เนี่ยเบามาก ผมสามารถที่จะไปถอยหลังได้โดยที่ไม่ต้องลงข้างเดียวติด stand แล้วเนี่ย มันเบามากจริง ๆ ครับ แล้วก็เนี่ยถ้านั่งถามว่าก้มไหม ก้มเลยนะครับ เพราะแต่ว่ามันก็ก้มแบบหล่อๆนะ เนี่ยเวลารถติดหรือไปไม่ได้คุณก็แค่เอาขาลง โอ้โห มันหล่อจริงๆมานี้สำหรับท่านั่งนะครับ ค่อนข้างที่จะหล่อ โอเค ไฟหน้าเนี่ย เราสามารถ ปรับได้ 2 แบบนะครับผม ก็คือมี Daylight แล้วก็จะมีที่เป็นไฟยิงตรงออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Daylight ปกติ ท่านสามารถปรับให้มันเป็นไฟหน้าได้ ก็จะมีไฟติดออกมาตาหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงไปด้วยเลย เห็นไหม อันนี้คือมีไฟหน้า LED แล้ว แต่ถ้าคุณ ขับไปตอนกลางวันเนี่ย แล้วกลัวว่ามันจะแยงตา เราสามารถที่จะปรับให้มันสว่าง ให้มันติดแค่ตาบนได้นะครับ เห็นไหม เนี่ยมันหล่อมากแล้วมันก็ล้ำมากเลยนะครับสำหรับ V4S เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ เครื่องยนต์ 4 สูบ ซึ่งก็บอกว่า V4S เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อน V4S เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างอัจฉริยะมาก ๆ เวลาที่คุณขับแล้วเนี่ย แล้วพอเครื่องมันทำงาน 4 สูบเครื่องมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย ตัวรถจะตัด 2 สูบออก และจะทำงานแค่ 2 สูบนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ยเย็นลง มันจะทำให้แบบว่า safety รถไปในตัวครับ รถ V4 ค่อนข้างฉลาด ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าโช้คหลัง Öhlins เนี่ย ไฟฟ้าขับขับไปเขาจะ adjust ตัวเขาเองเรื่อยๆ ถ้าคุณขับช้าขึ้นเนินหรือความเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย โช้คจะทำการ adapt ให้เลยว่าความเร็วเท่านี้โช้คจะอยู่ที่นิ่มเท่านี้ยิ่งขับช้ารถจะยิ่งนุ่มยิ่งนิ่มขับได้สบาย แต่ถ้าคุณใช้ความเร็วสูงโช้คจะปรับแข็งให้คุณตามปกติ ถ้าคุณอยากเซตลึกๆโช้คสามารถเซตได้ที่หน้าจอนะครับรถโอเค ตัวรถ มีโหมดอะไรบ้างหน้าจอเนี่ยค่อนข้างล้ำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเนี่ยหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนกลางวันหน้าจอจะเป็นสีขาว แต่พอกลางคืนเนี่ยเซนเซอร์ Daylight Night Light เนี่ยจะตรวจจับจะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังแค่ประมาณมีเวลาบอก5โมงแสงสว่างมากนะครับ ก็จะมีพวกแอร์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกโหมด เดี๋ยวผมจะกดให้ดูโหมดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเค โหมดจะมีทั้งหมด 3 โหมดก็คือโหมด Street ที่เป็นโหมดเริ่มต้นนะครับ พวก Ducati Traction Control Ducati Wheelie Control Ducati System Control Electronic Brake System Control อะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงก็คือลด safety ให้กับเรานะครับ แล้วก็จะไม่ให้รถเนี่ยปลดปล่อยสมรรถนะออกมาได้แรงมากเกินไป เพราะว่าสำหรับมือใหม่พอเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บโหมดช่วยเหลือต่างๆเนี่ยก็จะลดลงให้นะครับ แต่พอเป็นโหมด race เนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยจะเหลือน้อยเลยนะครับ ก็คือจะตัดออกเนี่ยค่อนข้างหมดเห็นไหมครับเหลือค่อนข้างที่จะต่ำ1 2 2 1 1เนี่ยนะครับก็คือสำหรับคนที่ขับเก่งแล้ว หรือว่าต้องการขับลงสนามนะครับ เพราะว่าพวก safety control หลาย ๆ ตัวเนี่ยจะ มีน้อยลงให้เราประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ Ducati V4S ก็เรื่องของแถมพูดไปแล้ว การขับขี่ในเมือง รถติดๆพูดไปแล้ว แล้วก็โปรโมชั่นก็พูดไปแล้วนะ แล้วก็การ service อู่พูดไปหมดแล้ว ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าลูกค้าเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ ก็สำหรับ ลูกค้าที่ถามว่าฉันเปิด เป็นหน้าร้านปกตินะครับ ไม่ได้เป็นลูกจ้างเขาเป็นหน้าร้านเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอิสระรายวันนักร้องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็อาจจะต้องมีขอดาวที่ 20%ก็คือ 46,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถ้าดาว 20%เนี่ยเจ้าหน้าทางไฟแนนซ์ขอ 20%เนี่ยเราจะไม่ได้ให้ของแถมนะครับ ก็คือลูกค้าจะได้ส่วนลดในการผ่อนไปเลยยอดที่คุณซื้อ 700,000 กว่าก็จะลดลงไปนะครับ แล้วก็ยอดผ่อนเนี่ยก็จะน้อยลงสำหรับคนที่มีประวัติผ่อนอยู่แล้ว ท่านสามารถออกรถได้ที่ 15%เลย เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวออกได้ เปิดร้านเสริมสวยออกได้ เปิดร้านชาไข่มุก ชานมไรออกได้หมดเลยนะครับ ขอแค่ว่า มีประวัติที่ดีแล้วก็มีประวัติผ่อนให้เราด้วยแค่นั้นเองคุณก็จะได้ V4 ไปเลยนะครับ 15%ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 17,000 นิดๆบาทนะครับ 20%อยู่ที่ประมาณ 16,000 กลางๆ บาทนะครับ เป็นหลักร้อยประมาณ 500 เป็นประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจอยากเข้ามาดู Ducati V4S ปี 2019 สวยๆ สีสวยๆ คันนี้ เข้ามาได้ที่วิภาวดี 42 หรือเข้ามาที่งามวงศ์วาน 54 โทรที่เบอร์ 0902357080 หรือ add ไลน์ 0902357080 add ช่องขวานะครับ ถ้าช่องขวาไม่เจอผมให้ add ช่องซ้าย หรือด่วนโทรหาผมได้เลยนะครับ นัดก่อน 1-2 ชั่วโมงก่อนเข้ามาดูรถ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
光のオーロラ身にまとい、君は戦う人になれ。傷つくことを恐れたら、地球は悪の手に沈む。 Wake up the hero 燃え上がれ。